เอาละครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ TalelinkStory และในวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครสุดสยอง ที่โลดแล่นอยู่ในหนังและกลายเป็นตำนานถึงความโหดขั้นสุด อย่าง Pinhead จากหนังเรื่อง Hellraiser จนในตอนนี้ทางผู้พัฒนาเกมก็ได้เปิดตัวให้ Pinhead กลายเป็นอีกหนึ่งฆาตกรที่จะมาไล่ล่า Survivor ในเกม Dead by Daylight ซึ่งนับว่าเป็นการหยิบยกเอาตำนานของเทวทูตผสมกับซาตานตนนี้มาปัดฝุ่นสร้างความน่ากลัวกันอีกครั้ง และในวันนี้แหละครับ ทาง TalelinkStory ก็จะมาเล่าถึงประวัติเรื่องราวน่ารู้ของ Pinhead มาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันได้เลยครับ Pinhead หัวหน้าเทวทูตแห่งความตายที่ถูกส่งตรงมาจากนรก เขาคือคนที่เป็นผู้ปกครองของเหล่าซีโนไบท์หรือทูตปีศาจที่มักจะคอยสนุกไปกับการทรมานคนตายในภพภูมิปรโลก Pinhead ปรากฏตัวครั้งแรกจากนวนิยายสยองขวัญที่เขียนขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ชื่อเรื่อง Hellbound โดยมาจากนามปากกาของไคลฟ์ บาร์เกอร์ก่อนจะได้รับความสนใจและนำมาทำเป็นภาพยนตร์ในเวลาต่อมา ซึ่งก็ได้ไคลฟ์ บาร์เกอร์มานั่งแท่นเป็นผู้กำกับเช่นกันครับ โดยประวัติของ Pinhead นั้น เดิมทีเขามีชื่อว่าอิลเลียส สเปนเซอร์ ทหารผ่านศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งมีความเชื่อและความหมกมุ่นถึงการมีอยู่ของเทพเจ้า และซาตานเป็นอย่างมาก เขาได้พบเข้ากับกล่องลูกบาศก์ปริศนาที่มีลวดลายน่าหลงใหล จนเขาพยายามใช้เวลาเปิดมันออกอยู่นาน จนในที่สุดมันก็ได้เกิดปฏิกิริยา และทำให้สิ่งรอบข้างกลายเป็นมิตินรก ก่อนที่เอเลียสจะถูกลากเข้าสู่ขุมนรกนั้นอย่างไม่เต็มใจและได้กลายเป็น Pinhead ในเวลาต่อมา Pinhead นับว่าเป็นหัวหน้าในกลุ่มซีโนไบท์ที่ปรากฏตัวเป็นครั้งแรก แต่ถ้าจะนับตามจักรวาลของ Hellraiser แล้ว คนที่ปรากฏตัวในฐานะซีโนไบท์คนแรกนั้น มีชื่อว่าแองเจลิสที่เป็น Sadistic Demon หรือปีศาจที่ชื่นชอบความซาดิสทรมานนั่นเอง ความสามารถของ Pinhead จะมีพลังที่อิงมาจากความโหดร้ายในขุมนรก และมิติที่เรียกว่า Le Mans Configuration หรือพื้นที่สถิตของเหล่าพวกซีโนไบท์ เขามักจะใช้โซ่และตะขอในการเกี่ยวแผ่นหนังของมนุษย์ เพื่อจับมาขึงและทรมานจนกว่าจะขาดใจตาย หรือไม่ก็ฉีกเนื้อหนังให้หลุดออกไปเลย ซึ่งอันที่จริง เขาเองก็ไม่ได้มีจิตใจที่หยาบช้าและโหดร้ายเช่นนี้อย่างเดียว ในด้านจิตใจดีของเขาก็มีด้วยเช่นกัน ซึ่งมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งในภาคสามที่ร่างความดีของเขาได้หลุดออกมาทำให้ Pinhead กลายเป็นคนเลวขั้นสุด และฆ่าผู้คนไปทั่ว พร้อมกับสร้างเหล่าพวกซีโนไบท์ให้ปรากฏตัวขึ้นมามากขึ้น แต่สุดท้ายเขาก็ได้กลับคืนสู่ร่างดีเลวไปพร้อมกันครับ เอาละครับ และต่อไปนี้ผมก็จะขอสรุปเรื่องราวคร่าวๆของ Hellraiser หรือ Pinhead ให้พวกคุณได้รู้กันแบบรวบรัดนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันก็จะเกิดขึ้นมาจากกล่องลูกบาศก์ปริศนาที่ถูกสร้างขึ้นโดยฟิลิปเลอเมอร์ชอง นักประดิษฐ์ของเล่นชาวฝรั่งเศสผู้เก่งกาจที่ได้รับการว่าจ้างมาจากดุกเดเรียลขุนนางชั้นสูงของฝรั่งเศสที่หมกมุ่นในศาสตร์มืดให้ช่วยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เมื่อสร้างสำเร็จเดเรียลได้มาหาชาร์กคนรับใช้ที่ช่วยล่อลวงหญิงสาวมาบูชายัญเพื่อทำพิธีเรียกซีโนไบต์จากนรกออกมา เดริลได้ร่ายมนต์และบิดกล่องปริศนานั้นจนแองเจลิกซีโนไบต์ที่ชื่นชอบความซาดิสได้ปรากฏตัวขึ้น ฟิลิปที่มาส่งของและรู้สึกสงสัยจึงแอบเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขารู้สึกเสียใจที่มีส่วนทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น จึงรีบหนีไป และพยายามหาหนทางที่จะสร้างกล่องปริศนาที่จะช่วยปิดประตูนรกได้อย่างถาวร ก่อนที่จะแอบเข้าไปลักลอบขโมยกล่องปริศนาในบ้านของเดริล แต่ก็พบว่าเดริลนั้นถูกฆ่าตายไปแล้ว และเขาก็ถูกแองเจลิสกับชาร์กจับตัวได้และฆ่าทิ้งในที่สุดครับ ต่อมาเจเนวีฟ เลอเมอร์ชอง ภรรยาของฟิลิปได้เห็นแบบแปลนของสามีจึงรู้ทุกอย่าง เธอรู้ว่าฟิลิปแอบเข้าไปยังคฤหาสน์ของเดริลจึงตามไป ก่อนจะพบกับฟิลิปในนาทีสุดท้าย เธอตัดสินใจหนีออกจากฝรั่งเศส และตรงดิ่งไปยังอเมริกา ก่อนจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นเมอร์แชน และถ่ายทอดเรื่องราวของแปลนนี้ให้ตกมายังรุ่นลูกรุ่นหลาน แองเจลิก เมื่อนานวันเข้า เธอก็เริ่มสร้างกล่องลูกบาศก์เพิ่มขึ้น และกระจายไปทั่วประเทศ จนหลายปีต่อมา เอเลียต ทหารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้มาพบเจอเข้ากับหนึ่งในกล่องลูกบาศก์นี้ และได้ถูกลากลงนรกกลายเป็น Pinhead ในที่สุดนั่นเองครับ เรื่องราวต่างๆในหนังเรื่อง Hellraiser ทั้งภาค หนึ่งถึงสาม จะเป็นการบอกเล่าถึงเรื่องราวของผู้ประสบภัยร้ายจากกล่องลูกบาศก์นี้ โดยกฎของมันนั้นก็คือ เมื่อใดที่คนที่เปิดกล่องนี้ได้สำเร็จ มันจะเป็นกุญแจนำไปสู่ประตูนรก และมิติเลอมองคอนฟิกเกอเรชันเพื่อเรียกพวกเหล่าซีโนไบต์ออกมา และทำการสังเวยลากเข้าสู่ความสุขแห่งทัณฑ์ทรมาน ก่อนที่จะกลายเป็นซีโนไบต์ต่อไป ทางเดียวที่จะหลุดรอดจากขุมนรกนี้ได้ ก็คือเมื่อใดก็ตาม ที่ผู้คนได้กรีดเลือดออกมาตรงจุดที่คนคนนั้นถูกลากเข้าสู่นรก เขาก็จะกลับมาได้ แต่สภาพจะไม่เหมือนเดิม จึงต้องคอยสูบเลือดของมนุษย์ เพื่อให้ร่างกายกลับคืนปกติ หน้าที่ของ Pinhead ก็คือการตามล่าผู้ที่หนีออกจากนรก ให้กลับคืนสู่ความทรมานเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เรื่องราวดำเนินไปอย่างเข้มข้นและน่าสยดสยอง ซึ่งถ้าหากใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของหนัง Hellraiser ของในแต่ละภาคเนี่ย ก็สามารถไปติดตามช่องอื่นๆ ที่เล่าเรื่องนี้ได้เลยนะครับ จะมีความละเอียดและเล่าเรื่องได้ดีมากกว่า ส่วนของผมนั้นจะหยิบยกเรื่องราวมาสรุปแบบคร่าวๆ เพื่อไม่ให้เป็นการสปอยจนเกินไปจะดีกว่าครับ Pinhead ได้โลดแล่นอยู่ในจักรวาล Hellraiser อยู่หลายครั้ง เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นและจบลงแบบไม่ถาวร จนตัดเข้ามาในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอกเตอร์พอลเมอร์แชน ลูกหลานของตระกูลฟิลิปได้รับรู้เรื่องราวของทวด และคิดจะสานต่อทุกอย่างให้มันจบสิ้น เขาศึกษากลไกของกล่องลูกบาศก์จากแบบแปลนของฟิลิปมานานหลายปี จนในที่สุด พอลก็ได้สร้างสถานีอวกาศไมนอส ยานที่มีระบบอิงจากแบบแปลนของลูกบาศก์ที่เอาไว้ปิดประตูนรกอย่างถาวร หลังจากที่จอห์นเมอร์แชนปู่ของพอลนั้นได้เกือบทำทุกอย่างสำเร็จแล้วในภาคที่สี่ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พอลจึงเริ่มดำเนินแผนการอย่างจริงจัง โดยการส่งนักบินอวกาศออกจากสถานีให้หมด เหลือแต่เขาเพียงผู้เดียว เพื่อที่จะได้ทำภารกิจของบรรพบุรุษที่ยืดเยื้อมานานให้สำเร็จสักที แต่ทุกอย่างก็มักจะมีอุปสรรคเสมอครับ เมื่อกลุ่มกองกำลังที่ไม่ไว้ใจพอลได้เข้ามาและจับตัวเขา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพอลได้เปิดกล่องปริศนาที่มีอยู่ เรียกให้เหล่าพวกซีโนไบต์มาที่ยานได้แล้ว ทำให้พวกมันล่อลวงกลุ่มกองกำลังให้ปล่อยตัวและฆ่าตายจนหมด สุดท้าย พอลและลิมเมอร์ หนึ่งในหน่วยกองกำลังได้พากันออกมา และเปิดระบบทุกอย่างให้กลายเป็นลูกบาศก์ตามที่แบบแปลนของทวดฟิลิปสร้างเอาไว้ และก็ได้ส่งให้พวกเหล่าซีโนไบต์นั้น กลับคืนสู่มิติเลอมอง Configuration เหมือนเดิม พร้อมกับการปิดประตูแบบถาวรครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ควรจะจบของหนังเรื่อง Hellraiser แบบคร่าวๆนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ซึ่งในเนื้อเรื่องผมอาจจะพูดถึง Pinhead น้อยมากนะครับ เนื่องจากว่า detail ของ Pinhead นั้นจะมีบทบาทที่ออกมาฆ่าคนและลงทัณฑ์ซะมากกว่า อย่างไรแล้ว ใจความหลักของเรื่องก็คือกล่องลูกบาศก์ปริศนานั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากเนื้อเรื่องมีส่วนขาดตก หรือไม่ถูกต้องประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเอาตรงๆนะครับ ผมไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้เลย แต่ไปหาข้อมูลมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ดูแทนครับ ยังไงก็ต้องกราบขออภัยเอาไว้ก่อน และขอให้ทุกคนเนี่ยรับชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นพอนะ เอาละครับ และถ้าหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไร มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ